สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในเสาร์ของมือวันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดภาพพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงาค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของปู่สามเงามื้อนี้ปู่เล่าจุดธูปจุดธูปสามดอกค่ะพี่น้องคะอู้ปูแล้วจุดธูปนี่แม่นอีหลีนะคะพี่น้องคะเมื่อวานนี่ขามโค้งกับเขานะคะ จุดธูปอ่าอยู่ที่แม่นนางใหม่นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ปูแล้วจุดธูปนะคะหนึ่งในสามดอกนี่เป็นของแม่น้องใหม่พร้อมดอกหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องคะเอาเช้านี้นะคะแนวทางของปู่สามเงาค่ะจะได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนมัสการนะคะ
เจริญพรเลยนะเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี ที่ดูเบิ่งแล้วรวยนะ
ค่ะ
ส่วนไปหวยไทยนะ
ค่ะ
เลขธูปโค้งสุดท้ายนะ
ค่ะ
สุดท้ายจุดเมื่อเช้านี้นะที่ที่เช้าตกมันเนี่ยนะ
ค่ะ
สามดอกนะ
ค่ะ
สามดอกได้ตรงกันสองดอกนะ
จุด จุดแม่นางไม้สามดอกเลยเหรอคะพระอาจารย์
จุดธูปตละดอกนะจุดพญานาคจุดไอ้ไข่แล้วก็จุดธูปจีน
อ๋อ ค่ะ
ตรงกันสองดอก
ค่ะ
พร้อมแล้วก็เริ่มเลยนะ
ค่ะ
ดอกแรกได้ หก สามศูนย์
หกสามศูนย์ค่ะ
ดอกที่สอง ได้เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามค่ะ
ดอก ที่สามได้ หก ศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้าค่ะ
เนี่ยมีมีศูนย์ทั้งนั้นเลยนะมีศูนย์ทุกดอกเลย
ใกล้เคียงกันด้วยนะคะ ตัวเลขใกล้เคียงกัน
นั่น เลขใกล้เคียงกันหมด
ค่ะ พระอาจารย์ไม่ฝันเหรอคะ
ฝัน เห็นพญานาคไม่รู้จะตีอะไร
อืม
ฝันไม่มันเหมือนก็เหมือนว่าฝันเห็นพญานาคลอยน้ำตัวเขียวๆลอยไปลอยมาก็ไม่รู้จะตีอะไร ก็เลยจุดเลขธูปทรงเดชเลย
ค่ะ โอ้เลขธูปก็แม่นอยู่นะคะ ของพระอาจารย์ข้ามโขงเมื่อคืนก็เข้าอยู่นะคะ
แต่ใช้ข้ามโค้งก็เกือบเข่าแตกขาใส่น้ำตีตัวเลยโอ้
เออเนาะพระอาจารย์
ไปอยู่ด้านหน้าสองงวดซ้อนเลยนะสองงวดซ้อนเลยนะ
ใช่ค่ะ
แปดหนึ่งสี่เลยนะอยู่หน้าเลยนะแปดหนึ่งสี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะคนแตกสี่ตัวงวดวันจันทร์นี้ละมั้งนะ
ค่ะ
เนี่ยนะมันเลขที่ได้มาก็ ก็น่าจะมาไม่ไม่ศูนย์หกกับศูนย์เก้าสามเก้าสามหกเนี่ยมันก็มีแค่นี้นะนะเบิ่งรวยตัดเนี่ยนะ
ค่ะ
หกศูนย์มันตัวเก่าอยู่แล้วเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
หกศูนย์เหมือนออกเจ็ดหกศูนย์ไปแล้วมันสามารถออกก็อีกได้อีกหวยเนี่ยมัน
ค่ะ
เนี่ยมันออกไม่ได้มันออกได้นะ ออกได้นะ
ค่ะ ออกแล้วออกอีกก็ได้นะครับอาจารย์
ใช่มันก็มันก็มีแค่นั้นมันก็มีอยู่แค่นี้เลขที่เขา เน่งๆมาเลยมันก็ที่ให้ไปแล้วมันก็มี สามสองสามสองก็รถไฟตกใส่ทับสามสองมันจะซื้อได้ไหมนะ
โอ้ ซื้อไม่ได้
ตายสามสิบสองลูกมันจะซื้อได้ไหมนะ
น่าจะซื้อไม่ได้แล้วล่ะครับอาจารย์ค่ะ
อืม เนี่ยไม่อั้นหมดไปแล้วหรือ เราให้ไปก่อนแล้วนะ
ค่ะ
เราได้มาตั้งแต่แรกแล้วเก้าสามสองหกสามสอง
ค่ะ
ก็มารถไฟตกใส่บังโดยบังเอิญคนตายทั้งสามสิบสอง
อืม
มันก็น่าจะเป็น <laughs> บังเอิญสุดๆเลย
ค่ะอาจารย์
เอาไปไปไปหาต่อไปไปไปโชคดีไม่ใช่ไป
<laughs> ค่ะพระอาจารย์
อยากรู้ใครชอบเลขทูปใครชอบเลขทูปก็ลองดูนะมีหลายเบอร์นะวันนี้นะเลขทูปทั้งเลขคำนวณนะนะที่ปล่อยไปก่อนแล้วนะอืม
ค่ะ
โชคดีไม่ใช่ไม่โชคดีไม่ใช่ก็ระบวนจันทร์ว่ากันไหมว่ากันเลขทูปกันไหม
จ้ะ ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
ทุกคนโชคดีไม่ใช่กันเลยนะวันนี้บ่ายบ่ายสี่โมงนะ
ค่ะ
อ่า รู้เลยเจริญพรเลย
สา กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางถ่ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ปูแล้วจุดธูปนะคะ จุดธูปสามดอกค่ะ พี่น้องคะจุดธูปสามดอกนะคะ พี่น้องคะได้มาใกล้ๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาหกสามศูนย์นะพี่น้องเด้อหกสามศูนย์เก้าศูนย์สามหกศูนย์ห้าพี่น้องคะหกสามศูนย์เก้าศูนย์สามหกศูนย์ห้าพี่น้องอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะเช้านี้นะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ เช้า เช้าประกาศผลนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้ค่ะพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องเด้อฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะอืมแนวทางของปูนี่เลขธูปนี่ เลขธูปของปูนี่แม่นๆพี่น้องมื้อวานนี่ก็เข้านะคะเลขของอ่าเลขธูปของแม่น้องใหม่นะคะพี่น้องคะไข่ตัวบ่เข้าสอง อันปู่เราให้หนึ่งสี่กับหนึ่งแปดพี่น้องคะโอ้ยถ้าว่าหนึ่งสี่กับสองแปดนี่พี่น้องสี่ตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นเลขธูปของแม่นางไม้นี่แหละพี่น้องคะอันนี้ปู่ละจุดสามดอกนี่เป็นของแม่นางไม้แล้วก็ของ ของกุมาร แล้วก็ของอัน ท้าวเวสสุวรรณคือได้บุอ่าเบิ่งรู้เลยจำบ่ได้เนาะที่ปู่เราบอกให้ฟังในคลิปนั่นแหละค่ะพี่น้องคะสามดอกนะคะพี่น้องคะสามดอกนะคะพี่น้องคะของแม่ตะเคียนเรากับแม่นคือกันที่พี่น้องนั่นแหละพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากปู่สามเงาแนวทางอ่ารัฐบาลไทยพี่น้องท่านใดเขามาเห็นคลิปนี้แล้วบ่ท่านได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคเฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสู่กุศลสำหรับแนวทางอ่าประกาศผลรัฐบาลไทยวันที่สิบเจ็ดมกราคมเด้อพี่น้องเด้อโชคโชคดีโชคหมาสุขุสุขคนนะคะพี่น้องคะ อ้าวพี่น้องมื้อนี้อ่าแนวทางของปู่สามเงาพี่น้องคะเลขธูปของปู่มีกะมีเพียงซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าไอ้กะสิบอกให้ครบเวลาคือเก่าเนี่ยพี่น้องขอเวลาอีกสามสิบวินาทีเนาะพี่น้องเนาะเออ อันขอเวลาอีกสามสิบวินาทีนะคะพี่น้องคะงวดนี้ก็บ่รู้ว่ามาแรงตัวใดล่ะพี่น้อง งวดนี้นะคะพี่น้องคะบ่รู้ว่ามาแรงตัวใดเนาะพี่น้องเนาะแอดก็บ่รู้คือกันนี่นี่พี่น้องเออบ่ได้ติดตามข่าวสารอันใดนะคะพี่น้องคะแต่ว่าตัวที่แอดสัมภาษณ์เนี่ยมาแรงที่ของ ที่เบิ่งแล้วรวยสัมภาษณ์นี่ก็สิเป็นพวกหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ จังสิล่ะพี่น้องที่มาหลายๆนะคะพี่น้องคะที่มาหลายสำนักนี่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นี่ล่ะพี่น้องอืม จังใดก็ให้พี่น้องมีโชคมีหมานไปนำกันเนาะเบิ่งแล้วรวยก็มีโชคมีหมานไปนำกันคือกันนะคะพี่น้องคะเอ้าพี่น้องครบเวลาแล้วพี่น้องมื้อนี้แนวทางของปู่สามเงาค่ะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัส